สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Seven Knights Rebirth ครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองอุปกรณ์แทโอนะผมเพราะว่าแทโอผม C6 แล้วนะ เดี๋ยวเราไปคุยกันเรื่องเซตอุปกรณ์สวมใส่ของแทโอกันครับ Pay to Win Top Up เติมเกมออนไลน์คุ้มค่า เติมเงินด่วนทันใจ ด้วยระบบเติมเงินอัตโนมัติ รวดเร็วทันใจใน 1 นาที พร้อมบริการคุณตลอด 24 ชั่วโมง มีเกมให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Dragonica Saga Ragnarok Online Landverse Ragnarok Rebirth Harry Potter Ragnarok Origin Ragnarok X Genshin Impact เข้ามาเลือกกันได้เลยครับ แล้วอย่าลืมสนับสนุนช่องด้วยการใส่โค้ด GAND ด้วยนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ผมขอเสนอ UgPhone UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องนึงสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดคอมปิดมือถือปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้เป็น MVP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบ 3 เท่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ โอเคครับผมตัวแทโอเนี่ยนะครับ อย่างที่เพื่อนๆรู้กันก็คือ ถ้ามัน C6 เนี่ยนะครับ skill มันจะการันตี critical ใช่ไหมมันจะแบบคี100%นะครับ จากตอนแรกเนี่ยมันจะมีคี30 ให้นะครับอัตราคีนะครับจะมีแค่ 30 ตอนหลังเนี่ยมันจะเพิ่มเป็น 100 เลยนะครับ ถ้ามันเป็น C6 อ่ะ พอมัน 100 แล้วเนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็ต้องเอาอัตราคีออกเนาะนะครับ ก็แน่นอนนะครับ จากตอนแรกเนี่ยทุกคนนะ ผมว่าต้องทุกคนอ่ะต้องใส่เซนนักฆ่าก่อนใช่ไหมเพื่อ ทำค่าอัตราคีนะครับ เพราะว่า ถ้าใส่เซนไฮด้าเนี่ย ทำคี70เนี่ย ยากมากๆนะครับ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่ถ้าเกิดพอเรา C6 แล้วเนี่ยนะครับอ่ะมันก็จะมาใส่ไฮด้าได้ใช่ไหมแล้วเราก็จะไปใส่ crit damage นะครับ แต่ว่าทีนี้มันจะมี 2 ทางเลือกนะครับ ก็คือมันจะมีอีกทางเลือกหนึ่งก็คือเราจะไปใส่พวก อัตราจุดอ่อนนะครับ เพราะว่าเราเนี่ย ถ้าเกิดเรา skill คนเดียวเนี่ยนะครับ ปกติถ้าเกิดอะอย่างที่ผมเล่นผ่านชั้น 170 อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าชั้นผมผ่านฝันร้ายเนี่ย ผมใช้วิกฤตมาช่วยมา buff ให้แทโอนะครับ แทโอก็จะมีจุดอ่อนแล้วก็ออก skill จุดอ่อนแน่นอนใช่ไหม แต่ว่าปกติเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ถ้าเกิดเราทำแบบอัตราจุดอ่อนมาเองนะครับ มันก็จะติดจุดอ่อนชัวร์ๆอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้ใน arena อะไรเงี้ยนะครับ ก็ใช้ได้ด้วยนะ แล้วก็คือถ้าเป็นจุดอ่อนเนี่ยเราก็ต้องใส่ผู้ไล่ล่านะครับ ซึ่งเซตเนี้ยมันต้องไปฟาร์มมังกรเนาะ ซึ่งเนี่ยจะเห็นได้ว่าผมมันมีของมังกรน้อยมากๆนะครับ เพราะว่าผมลงแค่วันละ3ครั้งเพื่อเอาของ 6 ชิ้นนะครับ ยังไม่มีเวลาไปปล่อยยาวๆเลย แล้วมันใช้เวลาในการฟาร์มนานมากเนาะ ผมตอนนี้คือพยายามเคลียร์กล่องอยู่ก็ฟาร์ม 6.1 พยายามทำทีมให้มันเก่งๆอยู่ ก็เลย รู้สึกมันยังช้าๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองที่ด่าน 6-1 แล้วกันนะครับ ว่ามันฟาร์ม damage ประมาณเท่าไหร่นะครับสำหรับเซตนี้นะ แล้วก็ถ้าเป็นเซตจุดอ่อนเนี่ยมันจะฟาร์มเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเซตเนี้ยนะครับมันไม่ติดจุดอ่อนอยู่แล้วนะด้วยตัวมันเองนะครับคือถ้าจะให้ติดเนี่ยมันต้องเอาลาเชลมา buff เอาบิกิตมา buff ใช่ไหม ตัวมันแต่ตัวมันเองเนี่ยนะครับไม่มีจุดอ่อนอยู่แล้วนะจุดอ่อนมันมีแค่5เปอร์นะครับ ทีนี้ดู stat มันก่อนนะครับ stat เนี่ยมันเป็น crit damage 258% นะครับ โจมตีอยู่ที่ 3,900 นะ ของเนี่ยอย่างอันนี้มันก็ไม่ได้สวยอะไรนะครับนี่ผมก็เอาเหมือนแบบเป็น speed อะเนาะเป็นบล็อกเป็นเลือดอะไรเนี่ยนะครับมันก็ไม่แรงนะ ส่วนเสื้อเนี่ยอาจจะมีโจมตีอยู่นะครับโจมตี 10% อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะกับไอโจมตี100นะครับแต่ก็มี op ที่เป็นเลือดกับป้องกันนะครับที่เราไม่ต้องการถึง2 op เนาะ ส่วนอันนี้นะครับอันนี้ก็มี crit damage ก็จริงนะครับแต่ก็เป็นเลือดออกไป2ทีนะเลือด10เลือด 15% นะครับแล้วก็ตั้งต้นของมันด้วยนะครับจริงๆอันเนี้ยคือชุดแทโอผมเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะก็เดี๋ยวไปลองกันก่อนละกันนะผมโอเคครับนี่ก็จะเป็น 6-1 นะครับเป็น wave 2นะเราใช้แทโอนะครับ เดี๋ยวดูมันจะปาดทั้งเท่าไหร่นะครับอ่ะ8,579 นะครับ ก็มอนมันเป็นมอนประเภทเดียวกันทุกตัวเนาะนะครับ skill แรก 8579 นะครับเดี๋ยวผมจดไว้ก่อน แล้วก็ skill 2นะครับ17159 นะครับ นี้นะครับเรา คีอยู่แล้วเนาะแล้วก็มันไม่ติดจุดอ่อนเลยนะครับก็ damage ค่อนข้างนิ่งนะครับแต่ว่าเห็นไหมผมเสียเวลานะผมฆ่าไม่ตายนะถ้าเกิดผมติดจุดอ่อนเนี่ยอาจจะฆ่าตายได้หรือเปล่านะครับแต่ว่า crit damage เราก็จะหายไปเยอะนะครับก็เดี๋ยวมาลองทดสอบกันนะครับว่าแบบไหนจะดีกว่าเนาะนะครับกับลด crit damage เพื่อไปเพิ่มจุดอ่อนแล้วให้เราติดจุดอ่อนนะ เนี่ยอันนี้มันค่อนข้างเสียเวลาใช่ไหมครับเห็นไหมผมฟาร์มนานมากเลยอะ แล้วมันใส่แหวนฟื้นด้วยไงก็ต้องแบบ โดนตีให้ฟื้นให้ฟื้น2รอบอะไรเงี้ยนะครับถึงจะ ได้ skill นะครับเพราะว่าแหวนก็ถอดไม่ได้เนาะมันเอาไว้ arena นะครับมันก็จะฟาร์มประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป เปลี่ยนของกันนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวนี่นะครับจุดอ่อนนะผมทำมาแล้ว นะครับผมทำมา2อันเลยนะครับก็มีที่เป็น crit damage กับโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าคือมันไม่มีของให้เลือกนะจริงๆผมคิดว่า crit damage ยังไงก็แรงกว่าแต่ว่า เนื่องจากเราไม่มีของนะครับของเราไม่พอนะก็ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนหลายๆแบบแล้วกันนะครับแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยเราต้องใส่อัตราจุดอ่อนอยู่แล้วนะครับข้างหนึ่งนะอันเนี้ย เพื่อนๆคิดดูดิได้ผลเข้าเป้านะครับ 20% อ่ะแบบโอ้โหหรือว่าผมลองบวกอันนี้ดีวะแต่ตั้งต้นมาก็เป็นพลังป้องกันกับ HP แล้วนะเดี๋ยวลองบวก9ซะหน่อย ถ้าลองบวก9 ออฟสวยๆจะออกมาไหม โอ้โหเป็น speed เป็นแบบแต่ละอย่างนะครับจริงๆ speed อะดีนะคือผมยอมติดไว้เพื่อที่ว่าเอาไว้ PVP ได้นะครับก็คือใส่ speed ได้แต่ว่าออฟอื่นมันก็คือมันก็ไม่สวยนะครับมันไม่มี damage ไม่มีอะไรเลยอะนะครับมีแต่ speed ซึ่งอันนี้มันก็มี speed อยู่4ไง นะครับของเรามีน้อยเกินไปอ่ะเนี่ยผมลอง บวก12แล้วกันขออีกทีนึง
มาลองดูกันคิดไว้อยู่แล้ว
โอเคนะครับได้ป้องกันถ้าเกิดได้ speed เนี่ยผมจะไปต่อเราก็จะเปลี่ยนมาใส่อันนี้นะแต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ ใส่อันนี้ละกันนะครับนี่นะครับจาก crit damage 258 เปอร์นะเดี๋ยวมันจะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็เราจะเสียออฟ ทีความเสียหาย 30% นี้ไปด้วยนะครับ เนี่ยเสื้อนะครับ เสื้อเดี๋ยวเราใส่อันนี้ก่อนเลยนะครับ อันเนี้ยผมได้จุดอ่อน 20% เลยนะโหอันนี้คือผมว่าเสื้อตัวนี้สวยจัดเลยนะครับ เนาะเหมือนแบกผมอะเพราะว่าผมแบบของมันน้อยนะ อาวุธเนี่ยเห็นไหมผมมีหลายอันแต่ว่า <laughs> มันไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องเอา damage นะครับ ซึ่งที่ตรงๆเนี่ยมี crit damage กับโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง อันนี้นะครับจะเป็น crit damage ก่อนนะครับ ก็ crit damage 36%เลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะ กดเปลี่ยนไปก่อนเลย อ่ะก็มาแล้วนะครับ ค่าจุดอ่อนเรา 73 แล้วนะครับ ใส่แค่ 2 ชิ้นเนาะก็เอ้ยใส่ไป 3 ชิ้นนะครับ อ่ะ crit damage 234 นะครับ เสื้อตัวนี้นะครับ ก็แม่งมีอัตรา crit นะครับ ก็ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็เลือด 15% นะกำหมัดจริงๆนะครับ แต่ว่ามีโจมตี100ก็โจมตีผมเนี่ยเหลือ 3,663 นะครับ ของเก่าเนี่ย 3,900 นะ อันนี้ก็คือแบบน้อยลงไปด้วยนะครับ น้อยลงไปด้วยนะเดี๋ยวจริงๆต้องไปฟาร์มมังกรนะครับ หาของให้แทโอหน่อยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไป test เซตนี้กันนะครับ ว่ามันดีไหมถ้าเกิดมันเห็นว่ามันแรงขึ้นมาเนี่ยนะครับ ผมว่า มันก็น่าจะเก่งกว่าแหละใช่ไหม เพราะว่าอันเนี้ยโจมตีมันน้อยกว่าด้วยนะครับ2เซตเนี้ยนะครับ พลังโจมตีเนี่ยมันไม่เกี่ยวกันเนาะแต่ว่าเห็นได้เลยว่าพลังโจมตีมันหายไป 300 เนี่ย แสดงว่าเซตเนี้ยนะครับ stat option ออฟลองมันไม่ค่อยดีเนาะ นะครับทีนี้เราจุดอ่อนเรา 88%นะครับ แต่ว่าเรามีแหวนอีก 4%นะครับ ก็จะเป็น 92 นะครับ ผมก็คิดว่า น่าจะติดค่อนข้างบ่อยแล้วนะ ไม่ติดอะนะครับ มันก็ผ่านอยู่แล้วเนาะเพราะว่า ยังไงมันก็ผ่าน มันแค่ อาจจะช้าเฉยๆเนาะ ตัวนี้ผมยังใช้สัตว์เป็นตัวนี้ก่อนละกันนะครับ แต่เดี๋ยวถ้าเกิด test เสร็จแล้วเนี่ย แล้ว damage มันทรงดีๆเนี่ยนะครับ ผมอาจจะเปลี่ยนตัวนี้ออกนะ เพื่อไปทำเป็น damage นะครับ ถ้าเกิดมันปาดได้ตายได้ภายใน 2 ที โดยที่ไม่ต้องพึ่งการตายเกิดเนี่ยนะครับ มันจะได้จบเร็วๆไง เดี๋ยวเราลองไป test ดูนะครับ โอเคครับแทโอมาแล้วนะครับ เดี๋ยวดูว่า damage จะเท่าไหร่นะครับ ของเก่าเรา 8579 นะ อันนี้ 8777 นะครับ ก็คือ ไอ้ครั้งที่ติดจุดอ่อนเนี่ยแรงกว่า แต่ไอ้ครั้งที่มันไม่ติดจุดอ่อนอ่ะ มันก็เบาแบบเบามากๆเลยนะครับ โอ้แล้วอันนี้ 1755 นะครับ ติดจุดอ่อนหมดเลยนะครับ ก็คือแรงกว่าเดิม สรุปว่าเซตเนี้ย ผมว่าแรงกว่านะครับ แต่ว่าเรา ต้องทำจุดอ่อน100อะถ้าไม่งั้นถ้ามันไม่ติดอะมันก็จะเบาแล้วก็ นอกจากจุดอ่อน100แล้วก็ไปทำพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยให้แรงๆเนี่ยเอ้ยเซตเนี้ย ค่อนข้างแรงเลยนะแรงกว่าเยอะเลยนะครับ เพราะว่า เซตเนี้ยนอกจากเพิ่มจุดอ่อนแล้วเนี่ยมันเพิ่ม damage ของอัตราจุดอ่อนด้วยนะครับ 35% นะครับ ทั้งที่อันนั้นมันเพิ่ม damage เพิ่มความเสียหาย 30% ใช่ไหม อันนี้ก็ถือว่าเก่งกว่าอยู่นะ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไป ฟาร์มมังกรนะครับ ส่วน damage เนี่ยผมว่าขาดอีกเยอะนะ ถ้าจะให้มันตายเร็วๆเนี่ย จะต้องทำของเพิ่มนะครับ ต้องทำของเพิ่ม ผมว่ายังไม่ต้องเปลี่ยนสัตว์อะผมเอาเป็นสัตว์ที่ทองเพิ่มทองไปก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวต้องไปทำโจมตีอะผมว่าให้มันสัก 3,800 3,900 เท่าเดิมเนี่ยนะครับ น่าจะปิดได้นะ แล้วก็ต้องหาจุดอ่อนอีกสักนิดนึงนะครับ ก็ตอนนี้มัน 92% แล้วใช่ไหม จุดอ่อนเนี่ยมัน off ละ 5% นะครับ ก็ต้องหาอีกสัก 10% นะอ้อเดี๋ยวเรายังมีอีกแบบนึงนะครับ ที่จะลองได้นะครับ ก็คือโจมตีเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ตรงนี้มันได้speed 8ด้วยนะครับ คืออันเนี้ยผมไม่มี off โจมตีเลยไงนะครับ อันเนี้ยยังได้โจมตี 5% นะครับ แล้วก็เป็น off โจมตีของมันอะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนลองกันอีกสักทีนึงแล้วกันนะครับ ไหนๆก็ test มาถึงขนาดนี้แล้ว ไปดูว่ามันจะแรงกว่าหรือเปล่านะครับ แต่ damage รอบเมื่อกี้ผมไม่ได้จดไว้อะดิ แต่คิดว่าน่าจะไม่ใช่ปัญหานะ เราก็จำได้ว่ามันไม่ได้แรงกว่าเยอะนะครับ ไป โอเคครับผม มาแล้วแทโอนะครับ เดี๋ยวดู skill แรกนะครับ 8173นะโหอันนี้เบาเบามากนะครับ อันนี้คือเบาสุดเลยนะครับ คือยังไงก็ต้องใส่ crit damage อะนะครับ โจมตีเปอร์เซ็นต์เบามาก อันนี้ขนาดมันได้ off โจมตีเปอร์เซ็นต์เพิ่มอีก 5%นะครับ ก็คือได้เปรียบกว่าแต่ว่า ก็คือยังไงก็คืออ่อน ก็ต้องไปใส่จุดอ่อนนะ เดี๋ยวผมก็แต่จริงๆ ถ้าเราเปลี่ยนสัตว์เป็นจุดอ่อน100เนี่ยนะครับ ก็จะไม่ต้องทำของเพิ่มนะ เพราะเวลาสู้เนี่ยนะครับ ใส่เป็นลาเชลในทีมหนึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะได้จุดอ่อนตั้ง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ มันก็จะไม่ต้องเปลืองในการทำของเพิ่มได้ 22%มั้งใช่ไหมลาเชลนะครับ
จะลงทัน
โอเคก็ให้เพื่อนๆไปฟาร์มหาของมังกรกันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมก็ต้องไปฟาร์มบ้างนะ แต่ว่าตอนนี้พยายามเคลียร์กุญแจอยู่นะครับกุญแจมันเหลือเยอะมากเลยพอมันฟาร์มช้านะครับ ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยนะครับ มันเป็น2 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ กล่องผมยังเหลืออีก159กล่องอะนะครับ ฟาร์มไม่ทัน เพราะว่ามันช้ามากนะครับ แล้วก็บางทีก็มีแพ้ด้วยนะครับ มีแบบว่าก้าเนี่ยบางที damage มันขาดไปนิดหน่อยนะครับ มันบางตามันแพ้แบบว่า100รอบเนี่ยผมอาจจะแพ้สัก2-3ตานะครับ400รอบเนี่ย แพ้10กว่าตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ต้องไปฟาร์มมังกรอ่ะเนาะผมอ่ะนะครับ โอเค วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมแล้วก็ใครจะเติมเงินก็ Pay to Win Top Up นะครับ ใส่โค้ด GAND ให้ด้วย วันนี้สวัสดีครับ